สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะ มา พาสมาชิกมาคิดคำนวณสูตรเลขเด่น เด่นล่าง จับคู่ชุดนะครับ ได้ชุดเดียวนะครับอันนี้จะเป็นสูตรที่หนึ่งอันนี้สูตรที่หนึ่งเลขเด่นตัวเดียวนะอันนี้สูตรที่สองก็เลขเด่นตัวเดียว เนี่ยสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนี่สูตรที่หนึ่ง นี่ อันนี้ก็คือสูตรที่สอง นะครับ นำสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองมาจับคู่ให้กับแบบนี้ก็จะได้ชุดเดียวฮะแต่ผมเขียนไปกลับให้นะครับ อันนี้ผลออกนะครับ ผลออก สูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง นะครับเทียบชนให้นะครับ สูตรที่หนึ่งตัวเดียวสูตรที่สองก็เลขเด่นตัวเดียวนะครับล่างเป็นสูตรใหม่ทั้งสองสูตรนะครับ แล้วก็ มาต่อกันด้วยเด่นล่าง เด่นล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับสูตรนี้ นะครับ <coughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่า อันนี้เด่นล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับคู่ขี้นะครับผมย้อนให้ดูตั้งแต่งวดที่ออกแปดอ่า งวดที่ออกห้าศูนย์ลงมาอันนี้อันนี้ สูตรนะครับ อันนี้เป็นสูตร นะครับอันนี้งวดที่ออกห้าศูนย์ นะ ห้าศูนย์อันนี้ห้าสี่ เด่นล่างสองตัวมาหนึ่งตัวมาได้ทุกหลักนะครับอันนี้ห้าสี่ สามสอง สามหก แล้วก็แปดห้างวดที่ผ่านมา ทั้งหมดย้อนให้ดูห้างวดนะครับเด่นล่างพิเศษ กับเด่นล่างสองสูตรจับคู่กันนะครับ อ่ะ ก็ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไปด้วยกันแล้วกันช่องแอดทอนนักคำนวณฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อสมาชิกเด้อเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนฮะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมโอ้โหสมาชิก ตอนนี้ทั้งลมทั้งฝนนะอยู่ข้างนอกนะถ้ามีเสียงลมเสียงฝน เข้าแทรกเข้ามาในคลิปก็กราบขอโทษขออภัยด้วยเด้อสมาชิกเด้อตอนนี้ฝน พายุเข้าฮะแถวบ้านผมนะครับ อากาศอำนวยสกลนครนะครับโอ้มืดมาเลยนะ ตอนนี้ฝนฟ้าร้องกระหึ่มเลยนะอ่ะมันจะทันหรือเปล่านี่ตอนนี้มันก็ตกไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ครับเดี๋ยวอ่ะไปดูเด่นล่างพิเศษกันก่อนสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ วันแรกสูตรได้ แปดกับศูนย์นะผลออกห้าศูนย์ ศูนย์ อ่ะมาที่หลักหน่วยล่าง ถูกงวดที่หนึ่งสูตรใหม่นะครับ งวดที่สอง สูตรได้สี่กับหกผลออกห้าสี่ สี่ครับก็มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกงวดที่สอง งวดที่สามสูตรได้ศูนย์กับสอง ผลออกสามสอง สอง นะครับก็มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่ สามอ่ะดูดีๆชอบมาหลักหน่วยล่างเนี่ยนะ เอางวดที่สี่สูตรได้สี่กับหกผลออกสามหกอ่ะหกก็มาที่หลักหน่วยล่างอีกฮะ อ่ะงวดที่ผ่านมาฮะ สูตรได้หกกับแปดนะครับผลออกแปดห้านะครับ แปดฮะ มาที่หลักสิบล่างโอเดี๋ยวไปปิดหน้าต่างก่อนสมาชิกแป๊บหนึ่ง <laughs> แรงเลยฝน ลมแรงด้วย โอ้ฝนฟ้าร้อง มืดครึ้มมาเลยอ่าตอนนี้หลายๆพื้นที่นะครับพายุเข้าก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อสมาชิกเด้อ ดูแลสุขภาพกันด้วยเดี๋ยวผมไปปิดประตูแป๊บหนึ่งครับ <laughs> คัดรายการ อ่ะมาต่อนะ <coughs> งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนนะฮะเด่นล่างพิเศษสองตัวมาหนึ่งตัว นี่ครับวิธีทำนับ ผมจะบวกอ่า ผมจะนะครับจะบวกเป็นตัวเลขเลยนะครับ ก็ดูตามปากกาติ๊กนี้ไว้เลยหาวิธีบวกกันนะครับ อ่ะหกบวกหกลงท้ายเลขสอง สองบวกเจ็ดลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกเจ็ดลงท้ายเลขหก หกบวกสี่ลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่นะครับก็ได้สี่ สี่บวกเจ็ดนะลงท้ายเลขหนึ่งหนึ่งบวกศูนย์ก็ได้หนึ่งหนึ่งบวกศูนย์ก็ได้หนึ่งหนึ่งบวกสามคงที่นะครับ ลงท้ายด้วยเลขสี่ครับงวดนี้สี่บวกเพิ่มไปสองแต้มได้เลขหกอ่ะงวดนี้ได้เลขคู่อีกได้สี่กับหก สี่กับหกนี้จะมาที่หลักไหน นะครับพิจารณาเอาทีนี้พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาสรุป อ่าเลขนะครับ สรุปจับสรุปสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างให้นะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกันนะครับชุดสรุปบนล่างนะครับ <coughs> อ่ะ เด่นล่างงวดนี้นะครับได้เลขคู่อีกนะได้สี่กับหกอ่ะใครที่ชอบสี่กับหกจัดบ้าง นะครับจะไว้หลักไหนนะครับ ถ้ามานะครับงวดประจำวันที่ สอง ทับห้าทับหกแปดรอลุ้นกันฮะ ระหว่างสี่ กับหกตัวไหนจะมาหรือจะหลุดหรือสูตรจะหลุดไปเลยนะครับ เอาไปต่อกันกับสูตรที่สองในคลิปนี้นะสูตรที่สองนี้เลขเด่นล่าง สองสูตรนะครับ สูตรละตัวนะครับ ผมนำสองสูตรมาเขียนเขียนจับคู่ชุดให้นะครับก็จะได้ชุด ชุดเดียวนะครับไปกลับนะครับล่าง เอามาดูงวดแรกนะสูตรที่หนึ่งได้เลขห้าสูตรที่สองได้เลขศูนย์จับคู่ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะไปไปกลับนะครับผลออกห้าศูนย์ครับ ก็เข้าห้าศูนย์ อ่าห้าศูนย์ก็ชุดนี้ นะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ ถูกเป็นงวดที่หนึ่งเป็นสูตรใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเป็นสูตรใหม่ ลงให้งวดแรกนะครับงวดที่สองอะ สูตรที่หนึ่งได้เลขห้าสูตรที่สองได้เลขสี่จับคู่ห้าห้าสี่สี่ห้าชุดเดียวไปกับพอดอกห้าสี่ ก็ ชุดเดียวครับห้าสี่ ถูกเป็นงวดที่สอง งวดที่สามฮะ สูตรที่หนึ่งนะครับได้เลขสามสูตรที่สองก็ได้เลขสามอ่ะงวดนี้มันชนกันนะครับถ้า ถ้าเลขมันถ้าสูตรสองสูตรนี้มันชนกันแบบนี้ถ้าไม่ออกเบิ้ลก็คือต้องหลุดตำแหน่งหนึ่งที่สิบหน่วยล่างผลออกงวดนี้ออกสามสอง อ่าก็ สามนะครับมาทั้งสองสูตรนะครับแต่มาหลักสิบนะครับ อ่าเพราะเลขมันชนกันนะครับ เลขมันชนกัน ก็มาที่ นะครับ สามสามครับมาที่หลักสิบฮะงวดนี้ ครับมาที่หลักสิบ ชนกัน ถูกฮะ ก็เป็นเลขเด่นสองสูตรนะครับเป็นเลขเด่นสองสูตรงวดนี้เลขเด่นชนกันนะครับเข้าใจตรงกันตามนี้เด้อสมาชิกเด้อ นะครับอ่ะ งวดต่อมาฮะสูตรที่หนึ่งนะครับได้เลขสามสูตรที่สองได้เลขหกไม่ชนจับชุดเดียวเลยฮะสามหกหกสามไปกับผลออกสามหกนะครับ เข้าฮะ ที่นะครับ สามหก นะครับ ที่ชุดนี้ ถูกเป็นงวดที่สี่ย้อนได้ดูห้างวดนะครับ <coughs> งวดที่ผ่านมานะ สูตรที่หนึ่งฮะ ได้เลขห้า สูตรที่สองได้เลขแปด อ่ะจับคู่ชุดเดียวฮะห้าแปดแปดห้าพนกแปดห้านะครับงวดที่ผ่านมา ก็ เข้านะครับ <coughs> เอ๊ะทำไมมือมันสั่นๆอ่ะเราก็ไม่ได้กินนะเนี่ย <laughs> อ่ะ ก็ออกแปด เอ้ยออกแปดห้านี่ออกชุดนี้นะครับผมเขียนกลับไปให้เฉยๆนะครับเลขมันชุดเดียวครับ ก็ ถูกครับ เอางวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีทำกันนะฮะสมาชิกนะไปดูวิธีทำกัน นี่ครับวิธีทำอ่าบวกเป็นตัวเลขเลยในสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนะครับสูตรหนึ่ง สูตรสอง สูตรหนึ่งสูตรสอง อ่ะสูตรที่หนึ่งสองบวกสองลงท้ายเลขสี่สี่บวกสามลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกสองลงท้ายเลขเก้าเก้าบวกห้า ลงท้ายเลขสี่สี่สี่ลงท้ายเลขแปด แปดบวกหกลงท้ายเลขสองสองบวกสองคงที่นะครับก่อนลงท้ายเลขสี่ฮะ <coughs> ได้เลขสี่สูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง สองบวกสองลงท้ายเลขสี่สี่บวกห้าลงท้ายเลขเก้าเก้าบวกหนึ่งลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์บวกสาม ก็ได้สามสามบวกสี่ลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดเจ็ดลงท้ายเลขสี่สี่ศูนย์ สี่บวกศูนย์ก็ได้สี่ สี่บวกหก คงที่ ลงท้ายเลขศูนย์ฮะอ่ะงวดนี้ งวดนี้ ไม่ชนฮะจับชุดเดียวฮะศูนย์สี่สี่ศูนย์อ่ะใครชอบจัดไปฮะ <coughs> สามสี่สาม เจ็ด เจ็ดเจ็ดเป็นสิบสี่สี่สี่เป็นแปด แปดหก เป็นสิบสี่สี่ศูนย์ก็เป็นสี่สี่อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวฮะโทษทีฮะสมาชิกผมว่ามันผิดแล้วเนี่ย เอาใหม่สูตรที่หนึ่งเนี่ยผิด สองสองท้ายเลขสี่ สี่สาม ลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ด บวกสองเป็นเก้าเก้าบวกห้าลงท้ายเลขสี่สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่สี่ศูนย์ก็เป็นสี่สี่มาบวกสองคงที่อ่ะก็เป็นที่หกฮะเออ ผมไล่มาแล้วทำไม <laughs> ผิดนะอันนี้หกนะครับ สูตรที่สองนี่ถูกนะครับชุดเดียวเลยฮะจัดไปศูนย์หกหกศูนย์ใครชอบจัดไปใครไม่ชอบมองผ่าน นะครับ งวดนี้ ครับสูตรที่หนึ่งหกนะครับ สูตรที่สองศูนย์นะครับไปกลับฮะ ไปกลับชุดเดียวจะรับทรัพย์นะครับ หรือจะกินมาม่าอ่าพิจารณากันเอาเองนะครับ <laughs> ผมเป็นคนคำนวณคิดสูตรมาให้ดูเฉยๆนะครับ <coughs> งวดประจำวันที่ นะครับอันนี้ก็จะจับ เอ่อ หกศูนย์ ศูนย์หก นะครับ ชอบจัดขัดผ่านเด้อพี่น้องเลย ครับงวดประจำวันที่ นะสอง ทับห้าทับหกแปดรอลุ้นกันฮะ แต่ทีนี้สูตรนี้มันได้สี่กับหกนะครับเลขเด่นล่างพิเศษสองตัวมาหนึ่งตัวคู่ขี้แถมมันชนเตือนที่เลขหกฮะ หกศูนย์ศูนย์หกครับ หกศูนย์ศูนย์หกครับหรือจะเป็นหกสี่สี่หกหรือจะเป็นศูนย์สี่สี่ศูนย์เนี่ยนะครับตามนี้เลยนะครับแต่สูตรนี้ได้ศูนย์หกหกหกศูนย์จัดไปถ้าชอบไม่ชอบมองผ่านขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ